realme เก้า สี่จี และ ห้าจี เผยภาพและสเปคล่าสุดมาพร้อมกับหน้าจอ LCD หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี กล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Moto G ยี่สิบสอง มาพร้อมกับ Android สิบสอง หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในเลนส์หลัก และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Here we go now.
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อแจกพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีรายงานออกมาว่า realme กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน realme เก้า series และเตรียมจะเปิดตัวให้เห็นกันภายในเร็วๆนี้ ล่าสุดก็มีภาพ render รวมถึงสเปคของตัว realme เก้า สี่จี แล้วก็ ห้าจี ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เริ่มต้นภาพ render ของตัว realme เก้า ห้าจี กันก่อนนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับฝาหลังแบบไร้เฉดสี สีสันแบบพาสเทล มีด้านบนติดตั้งด้วยชุดกล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในส่วนของด้านข้างของตัวเครื่องนั้นจะมีระบบสแกนลายนิ้วมือ เพื่อช่วยในในเรื่องของการ ปลดล็อกนะครับให้สะดวกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของสเปคของตัว realme เก้า สี่จี นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพ โดยกล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จเร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ ในด้านของรุ่น realme เก้า ห้าจี นะครับ จะมีขนาดหน้าจอแสดงผล หกจุดหก นิ้วแบบ LCD refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ถือว่าเยอะมากนะ ภายในขับเคลื่อนด้วย Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สามสิบ วัตต์ ในเรื่องของการถ่ายภาพครับ กล้องหลังมี สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล monochrome สอง ล้าน และ macro สอง ล้านพิกเซล เสียดายไม่มีเลนส์ ultra wide มุมกว้าง เสียดายมากนะครับ กล้องเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล โดยคาดการณ์ว่า realme เก้า ห้าจี จะเปิดราคาราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน รูปีครับ หรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท สำหรับรุ่น แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ และมีกำหนดการจะเปิดตัวให้เห็นกันในประเทศอินเดียเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นี่แหละ แต่อะไรก็ดีข้อมูลในขั้นต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง realme นะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ กระเถิบมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงมือถือแบรนด์ Motorola กันบ้างนะ Motorola มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในซีรีส์ของ Moto G นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นคิวของ Moto G ยี่สิบสอง หลังจากที่มีสถานะเป็นข่าวหลุดข่าวลือมานานนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ ระบบ Android สิบสอง ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มานะครับ โดยชิปเซ็ตเนี่ยจะมีการอัปเกรดขึ้นไปนะครับ เป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า ไฮไลท์สำคัญของเจ้าตัว Moto G ยี่สิบสอง ก็คือในเรื่องของกล้องหลังครับ จัดมา สี่ ตัวเต็มๆเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ Max Vision ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปในเรื่องของ sizing หน้าจอนะครับรองรับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ น้อยไปนิดนึงแต่ก็ถือว่ากำลังดี แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ สเปคต่างๆของเขาเป็นชิปเซ็ต Helio จี สามสิบเจ็ด RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ เพิ่มเมมหนึ่งเทราไบต์ อย่างที่เพิ่มนะครับในเรื่องของกล้อง เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide แปด Depth Sensor สอง Macro สอง กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วน้อยไปนิดนึง สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ในกล่องเขาแถมตัวชาร์จ สิบ วัตต์มาให้นะสิ Moto จี ยี่สิบสอง จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโร หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท เริ่มจะวางขายนะครับในกลุ่มประเทศโซนยุโรปเป็นที่แรกนะ ก่อนจะวางขายในภูมิภาค ลาตินอเมริกานะครับ หรือตะวันออกกลางเอเชีย อินเดียอะไรก็ว่าไปในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ แฟนๆ Moto รอรุ้นกันได้นะครับ รุ่นนี้มีแววจะเข้ามาวางขายในไทยด้วยหรือเนี่ยน่าจะเข้ามาขายแหละ แต่ถ้ามีข้อมูลนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในตอนนี้นะครับช่องของเราก็มีการวางขายเปิดร้านใน Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเราสามารถไปอุดหนุนซื้อสินค้าในร้านของเราผ่านทาง Shopee ได้แล้วครับ โดยเราทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ และนี่คือร้านของเรานะครับใน Shopee ชื่อว่าพรประสิทธิ์ซุปเปอร์ค้าส่ง สามารถค้นหาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าพรประสิทธิ์ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี คิว อาร์ Code นะครับ สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปดูร้านของเราก็สามารถทำได้นะครับ ภายในร้านของเรามีสินค้าวางขายมากมายนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมนะของกินนะครับ ของใช้ผ้าอ้อมก็มีนะครับ สบู่ต่างๆ มีค่อนข้างครบเลยนะครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ ยอดนิยมนะครับ ก็คือตัวแหนมครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีแหนมสองตัว โดยแหนมตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทได้ถึง สิบ แท่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยยอดขายถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชิ้นเลยนะครับ และอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจก็คือตัวขนมเปี๊ยะไก่หยองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองเนาะ ลงไม่กี่วันก็สามารถที่จะทำยอดขายได้เยอะแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ และที่แนะนำก็คือกล่องสุ่มครับ วันนี้มีสินค้ากล่องสุ่มที่เป็นของกินด้วยนะครับ ใครไม่อยากรู้ว่า คนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเออเราจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งออเดอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นขนมเป็นของกินต่างๆเนี่ยกลับไปให้นะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นไปฝากน้องๆนะครับ ที่ บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออเดอร์ได้ เรามีกล่องสุ่มของเล่นนะครับ หลายรายการเลยทีเดียว นี่กล่องสุ่มของเล่นของเรานะครับ มีของเล่นที่แบบมูลค่าเยอะกว่าที่สุ่มอีกนะ กล่องสุ่มเรามูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า มูลค่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับ สามารถที่จะสุ่มออเดอร์กล่องสุ่มของเล่นได้แล้วนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีสินค้าในกลุ่มของแลคตาซอย น้ำปลาร้าต่างๆนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ผงซักฟอกข้าวสารนะครับ มีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ และเหมือนเขามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยเขาก็จะมีฟรีค่าจัดส่งด้วยสำหรับใครนะครับที่ รับคูปองจากทาง Shopee มาแล้วนะครับ และนี่เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติเนี่ยของซอสแม็กกี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ปกติอยู่ที่ สิบแปด บาท ลดเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้ากล่องสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าในกลุ่มของ ไอ ที นะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หูฟังไร้สายนะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเหมือนกัน ลำโพงลำโพงนะครับ มีครบถ้วนเลย สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ และ Shopee ของเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้แล้วในวันนี้นะครับ สินค้าจะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีกว่า หกสิบ รายการแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้ว มีทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย หรือใครที่หาร้านไม่เจอนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับและนี่คือร้านค้าของเราใน Shopee นะครับ วันนี้มีสินค้าตัวหนึ่งมาแนะนำก็คือกล่องสุ่มของกินนะ คนไหนนะครับที่อยากที่จะซื้อขนมแต่ว่านึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดีนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งกล่องสุ่มมาได้เลยนะครับ เราจะจัดขนมนะที่น่ากินนะครับ แบบโอมากาเสะไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ ในราคามูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และมีของแถมจุกๆแน่นอน ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถออเดอร์ได้เลย ของกินนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ในร้านของเราหลายร้อยรายการเลยนะครับ เนี่ยของกินตึมเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งกล่องสุ่มขนมมาได้เลย เดี๋ยวเราจะสุ่มกลับไปนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สนใจก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งเรานั้นเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code นะครับสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยไว้ที่ ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มีทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย